เบรกแล้วเราก็ยังคุยกันอย่างเมามันเรื่องลิงนะคะ
ครับ ติดเรื่องลิงกับถั่วครับ
ยังอินอยู่ <laughs> ยังอินอยู่
อินอินมากผมยังอินขนลุกไม่หายเลย
<laughs> กลัวลิง
ไม่เคยไม่เคยถ่ายที่เห็นฝูงลิงเยอะขนาดนี้คุณนกเคยไปถ่ายปกติมันก็ไม่มากอย่างบนเขาลังมันก็ไม่มากแต่เขาลังเนี่ยมีน้อยแต่ผมว่ามันโหดกว่า
ดุใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นผู้นำอ่ะแต่ละคนหมูตรงตัวเหมือนเล่นกล้าเหมือนพวกผมเลยคือบึกเลยอ่ะเดินมาไม่กล้าเลยผมต้องเดินเลี่ยงนะคุณนกผมเคยไปถ่ายหมอกควันอ่ะผมโอ้โหมันมาแล้วแล้วเราเป็นคนกลัวอยู่แล้วไง
แล้วซื้ออะไรกินเนี่ยโดยเฉพาะไอติมบนเขาลังก็จะโดนลิงแย่งนะคะใครเวลาซื้อกินต้องระมัดระวังดี
ใช่ แล้วผมทะลึ่งเอารถไปจอดใกล้ๆเขาเขาอยู่กันนะมันขึ้นไปนั่งอยู่บนรถผมผมก็ไม่กล้าเข้าไปไงก็ต้องตั้งรอให้เขาเสด็จลงจากบนรถผมก่อน
ๆอ่ะเรื่องต่อไปค่ะข่าวที่บอกว่าเป็นเรื่องดีๆของภูเก็ตอีกเรื่องนึง
อือ
อันนี้เป็นกรณีรถโพท้อง
โอ้นี่สุดยอดผมผมขอตบมือให้เลยนะจริงๆต้องชื่นชมตั้งแต่ผู้จัดการยันไปถึงคนขับเอ้ยยันไปถึงคนขับเนี่ยผมยังไม่เท่าไหร่ยันไปถึงผัดที่เปลี่ยนมารับรถ
เป็นไงคะ ว่า ค่ะ
ก็ไปพบกระเป๋าเนี่ยมันตกอยู่ที่พื้นอยู่ใต้เบาะแล้วคนเก็บก็ขอชื่นชมคนเก็บด้วยไม่เปิด
ค่ะ
ส่งมอบให้กับหัวหน้าวินรถโพทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัวหน้ารถโพทองก็ส่งมอบต่อให้กับผู้จัดการซึ่งผู้จัดการเนี่ยก็เลยประสานมาที่ผมว่าเนี่ยพี่กอล์ฟพอดีลูกน้องเจอกระเป๋า
ค่ะ อืม
อยากจะนำส่งที่สภ.เมืองผมบอกว่าแล้วเจอที่ไหนเขาบอกเจอที่หลังบิ๊กซีซึ่งเป็นคิวรถหลังบิ๊กซีผมว่าถ้าหลังบิ๊กซีเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของสภ.วิชิต
อืม ค่ะ
เอาอย่างนี้กันเป็นภาพรวมส่งให้กับตำรวจท่องเที่ยวแล้วกันเพราะตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาดูแลทั้งจังหวัดเขาก็เลยพามาส่งที่ตำรวจท่องเที่ยวซึ่งผมก็ทางผู้การเองผมเองก็ประสานช่วยสื่อช่วยไปช่วยประโคมข่าวเรื่องนี้คือเรื่องดีๆอย่างเงี้ยเราเราคงต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายก็สื่อก็ไปก็ขอบคุณทุกสื่อที่ที่ไปช่วยกันทำมันเป็นหน้าตาของบ้านเรานะครับก็ได้รับเงินที่พบเนี่ยมันไม่ได้มากหรอกครับประมาณหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็จะมีบัตรมีเอกสารสำคัญต่างๆแต่สิ่งสำคัญก็คือเราไปพบทรัพย์สินเนี่ยเป็นของนักเขียนนิตยสารชื่อดังของจีน
มีเอกสารสำคัญใช่ไหมคะ อืมจีนอีกแล้ว
ซึ่งเป็นใช่ซึ่งเป็นนิตยสาร Travel ที่มีชื่อเสียงในจีน
โอ้
โอ้เจ้าตัวเขาไม่มีเงินวันที่หายเขาไม่มีเงินคุณนกแล้วคนไทยเราก็น้ำใจ
ค่ะ
มีวินรถไปส่งเขาที่โรงแรมโดยไม่คิดตังค์
ณ ตอนนั้นที่เขาทำกระเป๋าเงินหาย
ใช่ตอนที่ที่ไม่มีไม่มีเงินเลยอ่ะ
โอ้โชคดีมากเลยที่เขามาเจออะไรอย่างงี้เนาะ
ผมบอกว่าเขาเองเขาบอกเขาปลื้มตั้งแต่ตอนที่เงินหายแล้วแม้แต่เขาเงินหายก็จริงแต่เขาปลื้มนี่น้ำใจคนไทยที่ไปส่งเขา แล้วให้เงินไว้ด้วยเผื่อไว้ใช้
ค่ะ
ดูน้ำใจคนเราอ่ะบ้านเรายังไม่แห้งแล้งเหมือนฤดู จริงๆตรงเนี้ยผมก็ยังชื่นชอบนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขามารับเงินคืนเขาดีใจมาก แล้วเขาเขาก็พยายามจะขอบคุณคนไทยแล้วเขาบอกเขากลับไปเขาจะเขียนลงเขาเป็นพวกคอลัมนิสต์
ค่ะ
เขียนให้กับ magazine ของ travel ของจีนซึ่งเขาบอกเขา
ค่ะ
นึกไม่ถึงจะได้เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้เขาบอกเขาเคยเคยเห็นเคยอ่านข่าวมาบ้าง เขาไม่คิดว่าเมื่อเขาหายตอนเขาเขาคิดเลยนะว่าเขาหายแล้วหายเลย
ค่ะ
เขาไม่คิดว่าเขาจะได้คืน จนเขารอที่จะกลับประเทศแล้วเขาประสานสถานทูตแล้วเขาบอกเขามาเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้น้ำใจสองต่อเลย
อ่ะ มีภาพข่าวไหมคะเรื่องนี้ อ่ะ ไปชมกันค่ะ อันนี้ไหมคะ
เนี่ยฮะ ก็คือ คนจีน ผู้หญิงเนี่ยฮะเนี่ยครับคือคอลัมนิสต์
คือ อ๋อ
ของ magazine Travel ของจีนซึ่งเขาก็พูดพูดน้ำตาคลอเบ้าเหมือนกันว่า
ค่ะ
<laughs> เขาก็ไม่มีเงินจะกลับ
ค่ะ
เขาบอกเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้มอบอะไรซึ่งทางผู้การรถปวดท้องเขาเขาก็ไม่ขอรับอะไร ซึ่งข่าวนี้ ทุกฉบับเล่น
อืม
เว็บไซต์ผมไทยรัฐก็เล่นซึ่งมันเป็นข่าวดีๆจำนวนเงินไม่เยอะหรอกครับ
ค่ะ
หมื่นกว่าบาทแล้วก็ยังมีเงินหยวนมีบัตรเครดิตมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาสามารถจะกลับประเทศได้
เพราะนี่การทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยสำคัญมาก
ใช่เนี่ยครับเรื่องนี้สำคัญมากๆใช่
เพราะเราไม่รู้ ว่าเหตุจะไปเกิดกับใครที่จะสำคัญกับบ้านเราขนาดไหนนะคะ
ใช่ครับ จำนวนไม่มากครับแต่สิ่งที่ประเทศไทยได้จังหวัดภูเก็ตได้ผมว่ามันมากกว่าคำว่า หนึ่งหมื่น บาท เรื่องนี้ขอให้รถบริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่รีมูซีนสนามบินนะครับรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนเนี่ยเวลากระเป๋าพลุงพลังเนี่ยมันลืมกันได้นะครับบางคนคิดว่าเอ้ยกระเป๋าอยู่ข้างหลังแต่ลืมกระเป๋าวางข้างหน้า
ค่ะ
เนี่ยครับส่งคืนหลายครั้งหลายคราวก็ ก็ไม่ไม่พยายามจะส่งคืนแต่สุดท้ายเจ้าที่ตำรวจต้องตาม
ค่ะ
ก็มีครับนี่พูดตรงๆเลยเพราะว่าเงินมันก็เยอะบางครั้ง เราก็ต้องตามเคยตามกันอยู่สองวันนะครับกว่าจะนำมาคืนก็มีอันนี้ก็ต้องยอมรับบ้านเราก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แต่เรื่องก็ยังมีที่ไม่เป็นข่าวอีกถูกไหมคะอืม
ฮะมีอย่างที่ไม่เป็นข่าวบางคนอาจจะไปแจ้งความไว้กับสถานีตำรวจอื่นๆมันก็ไม่ได้เป็นข่าวครับแต่ส่วนใหญ่ถ้ามาแจ้งที่ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นงานโดยตรงระหว่างนักท่องเที่ยวต่างชาติกับคนไทย
ค่ะ อ่า เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่บอกว่ามีข่าวว่ามีแคมป์คนงานลุกที่สาธารณะ
อือฮึ
หาดไตรตรัง
ใช่ครับเป็นเป็นการสร้างแคมป์หรือบ้านพักคนงานที่จะก่อสร้างโรงแรมย่านหาดไตรตังเนี่ย
ค่ะ
ค่อมที่สาธารณะ ซึ่ง
จริงๆ
อันนี้ผมขอขอชื่นชมการทำงานของทัพเรือภาคที่สามนะครับ งานนี้ไม่มีหน่วยอื่นเกี่ยวข้องเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูภาพการบุกจู่โจม โดยจู่โจม
แบบไม่ตั้งตัวเงี้ยเหรอคะ
คือเป็นการจู่โจมโดย โดยการเขาเรียกเป็นการจู่โจมแบบทหารเลย แล้วมีทีมเราอ่ะไปแค่ทีมเดียว
ยังไง ยังไงอ่ะไปชมภาพค่ะ
ดูภาพครับ คือวิ่งเลย แล้วล้อมครับ ล้อมแคมป์คนงานที่อยู่ด้านหลัง อาวุธครบมือครับ พร้อมทัพเรือพร้อม ผมชื่นชมการทำงานของของชุดนี้มากๆนี่ครับ ไม่มีหน่วยอื่นเลยครับ เพราะหน่วยอื่นแจ้งแล้วไม่เคยไปตรวจสอบ
ค่ะ
ซึ่งคนเนี่ยฮะเราต้องลอดช่องหมาเนี่ยเข้าไปเพราะเพราะอยู่ด้านด้านหลัง
ช่อง ค่ะ
นี่ฮะแคมป์พวกนี้ลุกที่ซึ่งเป็นทางระบายน้ำ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเคยใช้พื้นที่เนี่ยมาเป็นสิบสิบปีกับกลายโดนแคมป์คนนี้ครอบ
นี่ แสดงว่ามีคนแจ้ง
ใช่ครับก็คือชาวบ้านนะเขาทนไม่ไหวแล้วเขาแจ้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ไม่มีการดำเนินการเนี่ยไม่มีการรื้อถอนไม่อะไร ซึ่งทัพเรือผมยอมรับเลยว่าณวินาทีนี้เมื่อเขาเมื่อหน่วยงานมีอำนาจเต็มแล้วใช้อำนาจให้ถูกทางนะครับ
ค่ะ
แล้วเข้าจุดเข้าชาร์จเนี่ยหมดอันนี้เป็นส่วนของโรงแรมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับแต่เพียงว่ามันจะมีแคมป์ด้านในเนี่ยอยู่ข้างหลัง
อืม
เนี่ยคือเข้าไปเนี่ยไปจู่โจมพร้อมกันเลยวิ่งหมาหอบแดดเหมือนกันครับ
อืม
<laughs> แต่ผมผมไม่รู้นะผมผมชื่นชอบการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามการบุกรุกที่สาธารณะ
ค่ะ
ทัพเรือเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งแล้วเอาจริงสั่งรื้อภายในสิบห้าวันถ้าภายในสิบห้าวันแล้วให้เซ็นรับหนังสือด้วยนะครับ
ค่ะ
นับจากวันนั้นไปอีกสิบห้าวันถ้าไม่รื้อ
ต้องรื้ออ่า
ตอนนี้ดำเนินคดีครับ
ค่ะ
นี่ฮะต้องรื้อหมดเลยแคมป์คนงานชุดชุดไปเนี่ยเก่งครับเป็นรู้สึกเป็นสัญญาบัตรร้อยเอกเนี่ยครับดูไว้นะครับพวกชอบบุกรุก
อืม
เพราะณวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าคสช.ก็ดีทหารก็ดีนะครับโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยทัพเรือภาคที่สามกองกำลังขุมกำลังเขามีมากเขาไปหาคุณได้ในวันพรุ่งนี้เลยถ้ายังไม่เลิกบุกรุกกัน
ค่ะ
เดี๋ยวมีอินไหนพูดถึงเรื่องบุกรุกแล้วผมฝากไว้ด้วยมันมีภาพข่าวหลุดมาแต่ผมไม่ได้
ว่า
capture ภาพมาเป็นภาพการบุกรุกที่บนเกาะราชาใหญ่
ค่ะ
แล้วเจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้ประกาศศักดาเลย
ว่า
ว่ามาแค่รองผู้ว่าเหรอ
ที่มาอืม
ผู้ว่ายังเอาฉันไม่ได้เลย
อืม
นับภาษาแล้วคุณแค่รองผู้ว่า
ค่ะ
โอ้โห สุดยอด
แสดงว่าเขาเชื่อเขามีแบ็คอย่างเงี้ย
เขาใช่ครับเขาบอกเขาแล้วแบ็คเขาเนี่ยเขาเขาบอกเขาก็ แบ็คสีเขียวอ่ะ
อืม
เขาระบุเขาประกาศอย่างนั้นนะเขาอ้างอย่างนั้น ว่าเอ้ามาแค่รองผู้ว่าเองเหรอผู้ว่ามายังทำอะไรฉันไม่ได้เลย ใช้แมคโครนะครับปรับพื้นที่ ในเกาะราชาซึ่งพื้นที่ในเกาะราชาบางส่วนเป็นพื้นที่สงวน
ค่ะ
ปรับเรียบร้อยใช้แมคโครขุดเตรียมสร้างโรงแรม นบไปราชาเมื่อไหร่ล่าสุด
มาแล้ว
<laughs> บ้านเราครับใกล้เกลือกินด่างเราไม่ค่อยไปดูทรัพย์สินของเราเองนี่คือทรัพย์สินของพวกเรานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม้แต่เป็นทรัพย์สินของชาติเพราะเราก็เป็นคนของชาติ เราถูกละเมิดเราถูกบุกรุกสิ่งพวกนี้ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว วันหนึ่งเราไปเที่ยวเราพาเพื่อนฝูงจากต่างจังหวัดมาไปเที่ยวเกาะราชา โอ้ยสวยในโรงแรมสร้างสวยเลย รู้ไหมว่าบุกรุกเราก็ไม่รู้
ค่ะ
เพราะเขาสร้างขนาดนั้นก็คิดว่าจะมีเอกสารถูกไหมฮะ
น่านึกว่าน่าจะเป็นเจ้าของอ่ะ
เพราะเพราะด้วยความเราไม่ได้เป็นหมาเฝ้าบ้านกันไง
อย่างนี้แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงถึงเราอยู่แถวนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็นที่
คนแถวนั้นยังไม่กล้าทำอะไรเลย คนที่อยู่ในเกาะราชาใหญ่ก็เองก็ดี ก็ยังไม่กล้าก็แปลว่าเขายิ่งใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งมีคณะสื่อไปด้วยหลายๆคนก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่า เขาประกาศเขาลงรูปเลยนะครับลงรูปผู้หญิงคนนี้เลย พร้อมนั่งรถกอล์ฟมาตรวจเลยมีชื่อโรงแรมเขียนติดข้างหน้าเลย สื่อยังบอกเลยโอ้โหเขาใหญ่มากเขาประกาศเลยว่าไม่กลัว เขาก็ถือว่าเขา เขามีแบ็ค มันก็เลยเป็นเรื่องทอล์กในในของพวกเราแล้วก็ฝากไปถึง ผู้นำเขาบอกว่าผู้ว่ามายังไม่กล้าทำอะไรฉันเลยแล้วมาแค่รองผู้ว่า จะทำอะไรฉันได้
อืม
นี่ครับ
อ่ะ ก็ต้องดูกันต่อว่าจะยังไงเรื่องนี้
เหมือนกับล่าล่าสุดเกาะตาชัยที่มีภาพหลุดออกมาที่ถ่ายจากเครื่องบิน มองปะการังลงไปซึ่งภาพมันก็ระบุว่าน่าจะเสื่อมโทรม เห็นบอกว่าเสื่อมโทรมมากมายเนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวแห่กันไปเพราะมันเป็นเดย์ทริป ไปไม่มีสถานที่พักไปเช้าเย็นกลับ ก็ทำให้ทุกคนไปไป บริโภคทรัพยากรที่มันมีไม่ได้มากมายจนมันเหลือน้อยปะการังพังผมเชื่อมั่นครับผมคนหนึ่งก็เป็นนักดำน้ำคนหนึ่งคนที่ไม่เคยดำน้ำมาก่อน เตะปะการังหักครับ
ค่ะ
ใช้ฟินเตะหัก นี่คือเรื่องจริง และไม่สามารถควบคุมได้ครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเช้าคงเห็น Facebook หลายๆที่นะครับมีการโพสต์ภาพ ไกด์เอาเต่าขึ้นมา
ค่ะ
เอาปะการังเอาปลาดาวเอาปิง เขาก็ออกมาขอโทษ
อืม
ตอนนั้นก็คงทำเขาก็อ้างว่าเต่าติดถุงพลาสติกหรือติดอวนอะไรก็ตาม กลับใดถ้าไกด์ บ้านเรายังไม่มีจิตสำนึกนะครับมันผมว่าวันหนึ่งคุณก็ไม่มีอาชีพนี้แล้วแหละ เพราะมันไม่มีทรัพยากรอะไรให้คุณพานักท่องเที่ยวไปหรอก
ค่ะเหมือนทำลายจุดขายของตัวเองอืม
ตราบใดถ้าคุณ ทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ แล้วภาพนี้หลายเฟซไม่เบลอภาพไม่เบลอหน้าด้วยเพื่อจะประจาน
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นด้วย คุณเป็นไกด์อ่ะ แต่คุณทำซะเองซึ่ง เหตุเกิดที่จังหวัดกระบี่ ผมว่าเรื่องราวเรื่องนี้บ้านเราควบคุมอะไรไม่เคยได้เลยครับ เกิดเข้าใจว่าในทะเลควบคุมยาก เจ้าเกิดแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่งไป
อืม
ทุกอย่างมันก็สลายไป สัตว์ก็ตายแล้วมันก็คืนชีวิตเขาไม่ได้ เขาบอกอ้างว่าปลาดาวเอามาถ่ายแล้วก็ปล่อย ถามว่าปลาดาวอ่ะสถานที่มันอยู่ในทะเลหรืออยู่บนบกคุณเอามาถ่ายรูปแล้วปล่อย
อืม
มันจะแข็งแรงแล้วเหรอ ก็เหมือนคุณเอาคุณไปอยู่ในน้ำอ่ะ ผมไม่ชอบเลยนะในมุมมองของผมเราก็เป็นเป็นคนดำน้ำคนหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยชอบพวกสน็อกเกิล
อืม
ที่แห่กันไปดูดำผิวน้ำ เพราะอะไรสุดท้ายคุณก็อยากจะสัมผัส
อยากจะไปโดน
ก็คือดำลงไปหนึ่งหนึ่งม้วนหนึ่งไดไปหยิบ
อยากไปแตะอ้อ
จับสัมผัส โดยเฉพาะปะการังเขากวางเนี่ยเบาเปราะมากนกแตะนิดเดียวหักเลย ผมเคยไปดำน้ำด้านทิศ เกาะ บอน ลาวัย เชื่อไหมผมดำลงไปผมเห็นโศกนาฏกรรมของปะการังถูกเกรด ไปกองไว้เป็นเหมือนหินเลย แล้วผมถามว่าต้นปะการังใช้อายุเท่าไหร่ก็จะมีก้านออกมาไม่เหมือนต้นไม้แล้วครับ
อืม
เนี่ยครับผมว่าอีกสิบปีบ้านเราก็คงไม่มีอะไรให้เที่ยว
ต้องช่วยกันดูแลค่ะ ต้องช่วยกันปลูกจิตสำนึกเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อไปค่ะ
มันไม่ได้มีอยู่ในเรื่องนี้เลยใช่ไหม
เรื่อง <laughs> ไม่มีอยู่ในสคริปต์วันนี้
แล้วไปด่าเขาทำไมเนี่ย
<laughs> เรื่องต่อไป โอ้ยอันนี้ก็เรื่องดังนะ ที่บอกว่าเจอรถขนเฟอร์นิเจอร์ยี่ห้อดัง
โอ้โห
สอดไส้
แต่เช้าเลยผมอ่ะงานนี้
สอดไส้ สอดไส้อะไร สอดไส้ช็อกโกแลต
สอดไส้ ช็อกไอ้ไม่ใช่ <laughs> แหมคุณพาผมออกไปนอกเรื่อง
<laughs>
ใบกระท่อมสด
อืม
สี่สิบห้ากิโลถุงละกิโลทั้งหมดสี่สิบห้าถุงแพ็คมาใส่ถุงดำ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกหมดเวลาไม่ใช่เหรอ
ยัง เขาบอกยังมีเวลาอีก
อ๋อเหรอ
มาได้สักสองข่าวนะ
โอเค โอเค
<laughs>
เอ่อ งานนี้ผมก็ขอชื่นชมตำรวจท่องเที่ยวแต่เป็นชุดสืบสวนของกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ตั้งอยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ได้รับแจ้งจากสายเนี่ยว่าจะมีการลักลอบขนใบกระท่อมสด
ค่ะ
โดยซุกซ่อนมากับรถคอนเทนเนอร์
ค่ะ
รถรถคอนเทนเนอร์ที่ขนเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปที่จะนำมาส่งคอนโด
ค่ะ
ในจังหวัดภูเก็ต ออกมาจากบางบัวทองนนทบุรีนะครับในช่วงค่ำ จนมาถึงคาดว่าจะถึงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตประมาณหกโมงเช้า เขาก็เอากำลังเนี่ยไปรอตรงหน้า ซูเปอร์ชีฟอีกแล้วนี่ก็ซูเปอร์ชีฟ
ค่ะ
ฝั่งขาเข้าเมื่อเราเห็นเมื่อจังเจ้าที่เห็นรถตามรูปพรรณพร้อมทะเบียน ก็ขอตรวจค้น
ค่ะ
จริงๆแล้วตรวจค้นแรกๆก็ไม่พบหรอกเพราะเฟอร์นิเจอร์มันเยอะมาก
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็พยายามจะต้องต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ออกมาเรื่อยๆสุดท้ายก็ไปเจอเป็นชั้น
อยู่ข้างใน
ครับก็เอาเฟอร์นิเจอร์บังไว้ไง
ค่ะ
เจอเป็นชั้นอยู่ในถุงขยะสีดำอะครับ ซีลไว้เรียบร้อยสี่สิบห้าถุง แกะออกมาก็ <laughs> แค่แค่แกะมาก็สดๆเลย ใบกระท่อมสด
อืม
สี่สิบห้ากิโล ราคาซื้อขายกันนะครับอยู่ที่ใบละสิบบาท
ใบละ
หนึ่งกิโลหนึ่งมัด มีสิบใบ
ค่ะ
ขายกันที่หนึ่งร้อย
ค่ะ
ซื้อสามมัด จะราคาเหลือแค่สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
สี่สิบห้ากิโลเนี่ย มีเกือบ ห้าพัน ใบ
ค่ะ
ใบละสิบบาท
ค่ะ
นี่คือมูลค่าที่เขาซื้อขายกันในท้องตลาด
อืม มีภาพข่าวไหมคะ
มีครับ
อ่ะ ไปชมภาพข่าวกันค่ะ
ตอนนี้ตำรวจท่องเที่ยวเยอะนะครับ
ช่วงนี้ไปสนิทสนมอะไรกับตำรวจท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ
อ๋อคือตำรวจท่องเที่ยวข้อดีอย่างคือเวลาเขาจับแล้วนะครับเขารอพวกเรา
<laughs> ค่ะ
รอเป็นข่าว
อ๋อ
ดีนะดีสำหรับเรา
ดีดีสำหรับสื่อ
อืมเขาไม่ต้องรีบส่งเพราะก็ช่วยกันนี่ครับรถ
ค่ะ
นี่คือถุงนี่ถุงที่แพ็ค
โอ้มาอย่างนี้เลย
เขาแพ็คมาอย่างดีคุณนกท่านผู้ชมครับเนี่ยครับเป็นถุงขยะเลยเราดูภายนอกเอ้ยเป็นถุงขยะ
อืม
เพราะว่าใบกระท่อมไม่มีกลิ่นเหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกัญชาหรือยาบ้านะครับเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางชุดสืบสวนก็แกะโชว์ นี่เลยสดๆ ผมยังเก็บกลับมาสิบใบเอ้ยไม่ใช่
อ้าว
<laughs> ไม่ครับผู้ชมหลายคนเคยบริโภคเพราะว่าใบกระท่อมเนี่ยถ้าบริโภคเป็นส่วนน้อยเนี่ยครับ วันละ หนึ่งถึงสาม ใบเนี่ยครับ แก้
แค่อะไรอะ
เสลดในลำคอ
อืม
ต้มกับบี้กับลงกับน้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับแล้วดื่มน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ไม่กินกากแต่อย่าไปทำสี่คูณร้อยที่ผ่านมาเนี่ยผลักดันให้เป็นสมุนไพรไม่ได้เพราะ
เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
คนเอาไปทำสี่คูณร้อย
เอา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 คนนั้น
แน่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 อันนี้อันนี้ตอนแรกจะผมจะจับแล้วเสื้อขาวเนี่ย ชัดๆเลยอ่ะบริโภคอ่ะ นั่นแหละ ชิมแล้วมีที่ที่กระเป๋าด้วยนะ นั่น นั่นแหละ เนี่ยผมว่าเป็นเป็นการทำงานที่ผมค่อนข้างชื่นชอบครับแม้แต่หลายคนบอกเอ้ยไม่เกี่ยวอะไรตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ท่องเที่ยวต้องดูแลนักท่องเที่ยว
อุ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นตำรวจทุกอย่างมีสิทธิ์หมดเลยค่ะ
อ่า ใช่ขึ้นที่ตำรวจเก็บหมดแล้วครับ เนี่ยคือผมผมชอบชอบนะทีมงานนี้เขาทำกันชุดสืบสวนในช่วงนี้ค่อนข้างทำกันดีมากอ่ะแต่เขาก็ยอมรับนะ
ว่า
ว่าไม่รู้จักกับคนส่ง
ว่า
มีคนมาฝาก แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักไม่รู้จักแล้วมาฝากได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ แล้วยอมแล้วยอมให้เขาฝากได้ยังไง
จริงๆรู้จักคุณนก แล้วทุกครั้งนะจับพวกนี้มาได้นะ ผมจะถามนะ ทำมากี่ครั้งแล้วครั้งแรกครับ
อืมอ้าวทุกคนก็ต้องบอกว่าครั้งแรก
ผมเลยถามครั้งแรกที่จับได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เหลือคือจับไม่ได้ไง จริงๆผมบอกบ้านเรานี่มีความต้องการใบกระท่อมค่อนข้างมากเนื่องจากบ้านเราไม่สามารถปลูกได้ พื้นที่บ้านเราเนี่ยแนวนี้มันก็เป็นสวนยางนะครับแล้วก็ใบกระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชยืนต้น
ค่ะ
ที่มันใหญ่กับใหญ่ครับใหญ่เทียบเท่ากับต้นยางเลยนะเคยเห็นต้นใหญ่ๆไหม
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ผมเคยไปตัดที่
นั่นน่ะเห็นใบเมื่อตะกี้นี่แหละค่ะ
ผมเคยไปร่วมกับชุดสืบสวนของกระทู้ปัจจุบันเป็นชุดสืบสวนของเมืองพันตำรวจโทสมศักดิ์ทองเกลี้ยงนะครับไปตัด ต้นกระท่อมเนี่ยที่ใหญ่มากเหมือนต้นไทรเลยคุณนก
ค่ะ
ประมาณเกือบสามสิบต้น
ต้นมันใหญ่ขนาดนั้น
อยู่ถนนห้าสิบปีป่าตองโอ้โหใหญ่มาก ต้องใช้
เป็นไม้ยืนต้นเหรอคะ
ใช่ครับต้องใช้เลื่อยยนต์นะฮะ ตัดลำต้น แล้วใช้น้ำยาฆ่าต่อรถมิฉะนั้นถ้าตัดหายไปปีคุณกลับมาดิ
มันขึ้นมาอีก
เหมือนเดิม จริงๆ แต่คนที่ใช้แล้วมีประโยชน์ก็มีนะครับโกเมงอ่ะกับผมสนิทกันนกจากผมจะเอาไปให้แกประจำคืออายุเจ็ดสิบหกครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่แข็งแรงแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยใช้ใบกระท่อมต้มกับน้ำชา เช้าเช้า
ค่ะ
ก็ซดตอนเช้าแทนในน้ำชา
ได้เหรอพี่
เอาจริงๆแต่แต่คนที่เสพไอ้ยคนที่ที่
<laughs> คนที่เจ็บ
ไม่ใช่คนที่กินใบกระท่อมเนี่ยเขากลัวฝน
ค่ะทำไมอะคะ
มันชื้น
อื
มันเย็น
ม
ถ้าภาษาทั่วไปเขาบอกถ้าเขากลัวแต่พวกนี้ชอบแรงงานถึงชอบกินเพราะอะไรเพราะว่าสู้กลางแดด
เขาที่เขาบอกว่ากินน้ำท่อมน้ำท่อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แน่ครับไม่กลัวแดดเลยนก
อ๋อ
สู้เลยถ้าภาษาเราเรียกดีดก็คือเจอแดดเนี่ยดีดเลยดึงดึงเหมือนหมาม้าเลยอ่ะ
อ่ะเรื่องต่อไปนิดนึงเพราะว่ากำลังจะเบรกแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะพูดอะเรื่องที่มีเพลิงไหม้
จริงๆ อ๋อบ่อขยะ
อ่า
เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ในในรอบไหนก็ไม่รู้ที่มีที่มีเตาอ่ะ
ค่ะ
ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนในการเกิดเพลิงไหม้ที่ที่บ่อขยะที่ห้า
ค่ะ
เพราะด้านหลังเตาเผาเนี่ยมันจะมีบ่อฝังกลบค่อนข้างเยอะแต่เกิดเพลิงไหม้โดยไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
แล้วไหม้ครั้งนี้ลองไปดูภาพว่ามันไหม้หนัก
ค่ะอ่าชมภาพข่าวนิดนึงนะคะ
เนี่ย
โอ้โฮ
มันไม่ธรรมดา คุณนกดูแล้วดับไม่ได้เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เย็นน่ะ
โอ้โฮมันลุกโชติช่วง
ตั้งแต่โพเพเนี่ยกำลังมุ้งมิ้งเลยเนี่ยเนี่ยคือดับไม่มันมันมันไหม้จากด้านล่างคุณนกมันไม่ได้ไหม้จากผิวข้างบน
มันเป็นเพราะการ กำลังจะบอกว่ามันมาจากการสะสมกันแล้วความร้อนไหมอะคะ?
ใช่ เนี่ยฮะมันคือจริงๆแล้วถ้าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้มีความคิดที่จะจะเรียนเชิญคุณหมอมาอีกอีกกรณีหนึ่งผมก็อยากพูดคุยเรื่องนี้
ค่ะ ว่ามันติดขึ้นมาได้ยังไง อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
แต่เพียงว่าผมดูแล้วของของคุณหมอนี่น่าจะสำคัญกว่าเรื่องขยะ นะครับก็ก็เรื่องนี้ดูง่ายๆเลยดูจากประสบการณ์กองขยะจากจังหวัดอื่นๆที่เกิดไฟไหม้แล้วลามอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะเหมือนกันเลยแต่บ้านเราโชคดีอยู่อย่างว่าบ้านเรือนที่อยู่รอบนี้ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีเลยคุณนกมันมีเฉพาะเตาแล้วก็ดูการไหม้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงที่จะรักษาคือดับเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแต่ความปะทุ
ที่จะดับอืม ค่ะ
ความร้อนที่อยู่ใต้ผิวใช่ต้องใช้แมคโครเนี่ยครับเอาที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาข้างบนแล้วฉีดน้ำ
มันยังมีอยู่ใช่ไหมคะ? อืม อืม เพื่อให้มั่นใจด้วยว่า
ใช้เวลานานเนี่ย
อืม
คุณนกมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอ่ะมันเอาไม่อยู่จริงอยู่ว่าด้านด้านนอกไม่มีบ้านเรือนไม่ต้องกลัวว่ามันจะลุกลามไปนะแต่สิ่งสำคัญที่ตามมาเรื่องของมลภาวะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
อืม
มันไหม้ทุกอย่างแล้วก็ดูควันมันออกมาเป็นควันขาว
อืม
ควันที่ไหม้ที่นี่แปลกนะครับ
ควันพิษใช่ไหม อันเนี้ยค่ะ
ใช่ มันเป็นแปลกมากคือไหม้เป็นควันขาวซึ่งไม่ใช่ควันน้ำตาลเหมือนกับเวลาไฟไหม้ตามบ้านเรือนเพราะเนื่องจาก
ค่ะ
ปฏิกูลหรือกองขยะเนี่ยมันไม่ได้เป็นเชื้อเป็นสายไฟ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันมันถูกหมักหมมแล้วมันกบอยู่ด้านล่างเนี่ยผมว่าผมก็ไปหาข้อมูลก่อนเขียนข่าวเนี่ยมันมันมีก๊าซ สามชนิดด้วยกันมีทั้งไนโตรเจนมีทั้งคาร์บอนมอนอกไซด์และมีอีกตัวเป็นเป็นก๊าซอะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้ คนที่สูดดมเข้าไปปอดทะลุอ่ะ
ค่ะ
แต่บ้านเราตอนนี้เขาพยายามควบคุมว่ามันเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องมลภาวะแต่เพียงว่าคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็บอกว่า ไม่ไม่รู้สึก
ค่ะ
หรือด้วยความเคยชินหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับแต่ผมไปถามมารุ่งขึ้นเนี่ยมีท่านผู้ว่าไปไปตรวจแล้วก็ได้ไปพูดผมได้ไปพูดคุยกับคนที่เก็บพวกของเก่า แยกของมาขายเขาบอกเขาไม่รู้สึกธรรมดาไม่มีอะไรไม่ยังหายใจปกติแต่ผมกลัวมันสะสมไงคุณนก
อืม นี่เหตุเกิดเวลาประมาณช่วงไหนคะ?
เอ่อเหตุเกิด สิบแปด
ช่วงเย็นอืม
นาฬิกาประมาณใช่ครับสิบแปดนาฬิกาแล้วใช้เวลาดับเกือบสามทุ่มครับ เนี่ยไฟเนี่ยมันก็ยังปะทุอยู่ตลอดและเป็นกลุ่มควันเห็นไหมเนี่ยนานมากเลยเนี่ยผ่านไปเป็นสองชั่วโมงเนี่ยอันนี้
ตั้งแต่สว่างจนมืดเลย
ใช่เนี่ยนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม <tsk> เพราะมันไม่ใช่ง่าย ๆ ด้วยนะคะ เพราะว่า
เรื่องของขยะแต่ไม่ใช่ง่ายๆ
ต้องทำให้มั่น ต้องทำให้มั่นใจด้วยว่ามันจะไม่มีเชื้อเพลิงอยู่ด้านล่างอีก
ผมกลัวมันจะเกิดอีกคุณนกไม่ใช่หรอกเพราะว่าเมื่อมันเกิดไปแล้วมันจะมีเชื้อปะทุอยู่ เรากลัวว่าด้านล่างเราไม่รู้ว่าแม้แต่ว่าเขาใช้แมคโครคว้าน
อืม อืม
ที่อยู่ข้างในขึ้นมาเหมือนกับกลับหน้าแล้วก็ฉีดมันมันก็ช่วยได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าเรากลัวว่าอนาคตถ้าถ้าไม่มีการฝังกบ หรือเอาไปทำลายคือบ่อที่ห้าเนี่ยเป็นบ่อขยะที่รอการคัดแยก
ค่ะ
ก่อนนำสู่เตาเผา
ค่ะ ก็คือรอสักพักใหญ่แล้วล่ะอืม
เขานำไปใช่ อันนี้อันนี้รอมานานแล้วครับ
ค่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวสักครู่ช่วงหน้านะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราเราจะเข้าสู่ช่วงของการสนทนาช่วงหน้านะคะช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันช่วงสนทนาค่ะ
เนี่ยครับ